สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB ความรักไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกหรืออารมณ์วูบวาบเท่านั้นนะคะ แต่เป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งที่ต้องใช้ทั้งสติ ปัญญา และทักษะในการประคับประคอง คนที่ฉลาดรักคือคนที่สามารถรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้อย่างมีความสุข ไม่ใช่แค่เพียงเพราะเขารักเก่ง แต่เพราะเขาเข้าใจกลไกของหัวใจทั้งของตนและของผู้อื่นด้วย และในบทความนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 3 สิ่งเสน่ห์ของคนฉลาดรัก ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืน ลึกซึ้ง และเป็นพื้นที่ปลอดภัยของหัวใจทั้งสองดวงค่ะ ข้อที่ 1 รู้จักจัดการกับอารมณ์หึงของตนเอง ความหึงหวง ความกลัวในรูปของความรัก อารมณ์หึงเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ทุกคนมีได้ เพราะมันคือกลไกพื้นฐานที่สมองสร้างขึ้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์ แต่ถ้าปล่อยให้อารมณ์นี้ควบคุมเรา ความรักจะกลายเป็นสนามรบ และคนรักจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยทันทีค่ะ ในเชิงจิตวิทยาระบุว่า ความหึงเกิดจากความกลัวการสูญเสีย โดยเฉพาะคนที่มีประสบการณ์รักพัง ความไว้ใจถูกทำลาย หรือมีความไม่มั่นคงในตัวเอง มักจะเผชิญกับความหึงในระดับรุนแรง ยกตัวอย่างนะคะ แนนรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่แฟนของเธอคุยกับเพื่อนร่วมงานผู้หญิง แม้ว่าเขาจะโปร่งใสและซื่อสัตย์ เธอมักตั้งคำถามว่าเขาจะเปลี่ยนใจไหม แนนไม่ได้หึงเพราะเขาทำผิด แต่เพราะเธอไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเธอเอง แนวทางของคนฉลาดรักในข้อนี้ก็คือ รู้เท่าทันอารมณ์และสื่อสารอย่างจริงใจ คนฉลาดรักไม่ได้หมายความว่าไม่รู้สึกหึงเลย แต่พวกเขารู้จักบริหารความรู้สึกนั้น แทนที่จะให้มันบริหารเรา มีเทคนิค 3 ข้อง่ายๆ ดังนี้นะคะ ตั้งคำถามกับตัวเอง หึงเพราะอะไร กลัวอะไร เคยมีเหตุการณ์ใดในอดีตที่ยังไม่เคลียร์หรือเปล่า การฝึกสติ เวลาอารมณ์หึงมา ฝึกหายใจลึกๆ กลับมารู้ตัว รอให้อารมณ์เย็นลงเสียก่อน แล้วค่อยพูด ไม่ต้องรีบร้อน การที่เราชนะอารมณ์ของเราได้ คือจุดเริ่มต้นชนะทุกสิ่งค่ะ และสุดท้าย พูดกับคู่รักด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่กล่าวโทษ เช่น เรารู้ว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด แค่เรายังไม่มั่นใจ ในตัวเองเท่าไหร่ ขอแค่เธอช่วยยืนยันความรู้สึกให้บ่อยขึ้นหน่อยได้ไหม ข้อคิดในข้อนี้ก็คือ คนที่มั่นใจในคุณค่าของตนเองจะไม่หึงเพราะกลัวเสียเขาไป แต่จะสร้างคุณค่าให้เขาไม่อยากจากไปไหนแทนที่นะคะ และข้อที่2ของคนฉลาดรักก็คือ ไม่ไล่ตามจับผิดคู่รัก ความไว้ใจคือรากฐานของความรักที่ปลอดภัย ความสัมพันธ์ ความไว้ใจ คือออกซิเจน ถ้าหายใจไม่ได้ ความรักก็อยู่ไม่ได้ การไล่จับผิดกันตลอดเวลา เปรียบเสมือนการบีบคอความรักอย่างช้าๆ จนในที่สุดความสัมพันธ์จะอึดอัด จนไม่มีใครอยากอยู่ ในเชิงจิตวิทยาระบุว่าการจับผิดเกิดจากภาวะจิตกังวล หรือรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือประสบการณ์ความเจ็บปวดในอดีต เช่น เคยถูกนอกใจ หรือเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ทะเลาะกันตลอดเวลา ยกตัวอย่างเรื่องนี้นะคะ บอยชอบแอบเช็คมือถือของแฟน ทั้งที่เธอไม่เคยมีพฤติกรรมที่ผิดสังเกต เขาแค่กลัวว่าจะเจ็บเหมือนในอดีตอีก แนวทางของคนฉลาดรักมีดังนี้ค่ะ เชื่อในหลักใส่ใจแต่ไม่ต้องควบคุม เพราะคนฉลาดรักเลือกที่จะใส่ใจด้วยความเข้าใจไม่ใช่ควบคุมด้วยความกลัว เพราะเขารู้ว่าการเชื่อใจกันเป็นการให้พื้นที่ซึ่งมากพอให้คนรักเติบโต โดยที่คนรักยังรู้ว่าเขาไม่เดียวดาย เทคนิคของคนฉลาดรักมีดังนี้ค่ะ ฝึกอยู่กับความไม่แน่นอน ไม่มีความสัมพันธ์ใดที่เราควบคุมได้ 100% การอยู่กับความไม่รู้เป็นทักษะที่เราต้องฝึกบ้างนะคะ ลองเปลี่ยนจากการจับผิดเป็นพูดความคาดหวัง เช่น แทนที่จะสืบว่าเขาคุยกับใคร ให้พูดว่าเราอยากรู้ว่าเรายังเป็นคนสำคัญสำหรับเธออยู่ไหม โฟกัสที่พฤติกรรมซ้ำซาก ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆ การสังเกตเป็นเรื่องดี แต่ไม่ใช่เฝ้าตรวจตรา 24 ชั่วโมงนะคะ ข้อคิดในเรื่องนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ต้องใช้พยานหลักฐาน เพราะความรักที่จริงใจมักทิ้งร่องรอยไว้ให้เรารู้ได้เสมอ โดยไม่ต้องค้นหาค่ะ ข้อที่ 3 ของคนฉลาดรักคือ ในยามเช้าควรทำแต่สิ่งดีๆ พูดแต่สิ่งที่ดีๆ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ เช้าจุดตั้งต้นของพลังชีวิต หลายคนอาจคิดว่าเวลาที่มีผลต่อความสัมพันธ์มากที่สุดคือเวลากลางคืน หรือช่วงเวลาที่ทะเลาะกัน แท้จริงแล้วช่วงเวลาเช้า คือช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดนะคะ เพราะมันเป็นการตั้งอารมณ์ให้ทั้งวันของเรามีพลังหรือหมดแรงค่ะ จิตวิทยาเชิงบวก พบว่าคำพูดดีๆเพียงไม่กี่คำในตอนเช้า สามารถเปลี่ยนอารมณ์ของคนเราได้ทั้งวัน โดยเฉพาะถ้ามาจากคนที่เรารัก ยกตัวอย่างเรื่องนี้ค่ะ โอมและพิมพ์มีธรรมเนียมง่ายๆ คือทุกเช้าจะบอกกันว่า วันนี้ขอให้เธอเจอแต่เรื่องดีๆนะ คำพูดแค่นั้นเอง แต่ทำให้แต่ละคนรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ แนวทางของคนฉลาดรักในข้อนี้ก็คือ ใช้คำพูดสัมผัสและการกระทำเล็กๆในยามเช้าค่ะ เทคนิคก็คือ อรุณสวัสดิ์อย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่คำทักทาย แต่เป็นการตั้งเจตนา เช่น ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน กอดก่อนออกจากบ้าน สัมผัสทางกาย ช่วยหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขนะคะ ช่วยลดความเครียดได้ด้วยค่ะ และการให้กำลังใจกันในเรื่องเล็กน้อยก็เป็นสิ่งสำคัญของความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่น ขอให้การประชุมในวันนี้ผ่านไปด้วยดีนะ หรือเชื่อว่าเธอทำได้แน่นอน การสร้างสิ่งดีๆในยามเช้า ถึงแม้จะเป็นแค่คำพูดเล็กๆ แต่มันสำคัญกับการเริ่มต้นระหว่างวันนะคะ ข้อคิดในเรื่องนี้ก็คือ ความรักไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่คือสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆอย่างมีความหมายค่ะ สรุปก็คือ ความรักที่มีคุณภาพเริ่มต้นจากตัวเรา ความฉลาดในความรักไม่ใช่เรื่องของ IQ หรือดีกรีการศึกษานะคะ แต่คือการรู้เท่าทันตัวเอง รู้จักปรับตัว และสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนรักรู้สึกว่าเขาไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่เขาเป็นที่รักได้เสมอ การจัดการอารมณ์หึง คือการกล้าเผชิญกับจุดเปราะบางของตนเองนะคะ การไม่จับผิดคือการปลูกความไว้ใจให้เติบโตโดยไม่ต้องบังคับ และการให้กำลังใจกันทุกเช้า คือการรดน้ำต้นไม้แห่งความรักให้สดชื่นในทุกๆวันค่ะ หากเราทำ3สิ่งนี้ได้อย่างสม่ำเสมอ เราจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็รักได้ง่าย และอยากรักษาเอาไว้ค่ะ และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ และกำลังใจในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ ดิฉัน Sumarlai โอไบรอัน สวัสดีค่ะ